วันนี้ซอพาไปดูงานเลี่ยมกรอบเลสนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบเรียบๆแต่ดูดีดูดีไม่รู้ว่าทำไมถึงดูดีนะคะ เพราะว่าเขามีการเพิ่ม detail อะไรขึ้นมาบ้างนะคะ ซอพาไปชมกันค่ะสำหรับเลสที่เป็นในสไตล์แบบสามหน้านะคะ ซอแนะนำให้เลี่ยมแบบพ่นทรายแบบเรียบๆแบบเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติของการกุยผิวให้ดูมีความเข้มสุกด้วยลุยๆด้วยใช้งานได้ทนทนด้วยค่ะลักษณะของงานเลี่ยมกรอบทองล้อมสามหน้าของกรอบชิ้นนี้นะคะมีจุดเด่นหลายจุดเลยดูจากมุมนี้ค่ะมีการเบิ้ลทองนะคะในการฝังเพชรรัสเซียแบบจิกตัดลายนะคะให้ดูสวยงามและเห็นไหมคะด้านข้างตรงนี้จะมีเนื้อทองที่เชื่อมระหว่างสายเลสกับตัวกรอบเลสเป็นชิ้นเดียวกันค่ะงานของที่ร้านเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะด้านหลังจะไม่มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้นค่ะเพราะมีการเก็บงานไว้อย่างเรียบร้อยนะคะส่วนด้านข้างตรงนี้เพิ่ม detail นะคะที่แตกต่างจากกรอบทั่วไปก็คือการเพิ่มเกลียวนะคะรอบกรอบเลย ที่ชอบลักษณะกรอบที่เป็นแบบลุยๆด้วยหรูด้วยใช้งานได้ทนทนด้วยและที่สำคัญนะคะมีการกรุยผิวที่ดูแตกต่างใส่ขึ้นมือแบบนี้นะคะนับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับกรอบสไตล์นี้นะคะล้อมสามหน้าฝังเพชรรอบกรอบแล้วก็เพิ่มเกลียวขึ้นมาค่ะโดยงานเลี่ยมของทางร้านจะเลือกใช้เปอร์เซ็นต์ทองสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกชิ้นงานนะคะมาพร้อมกับใบเซอร์ที่ส่งมอบให้กับลูกค้าซึ่งกรอบเส้นนี้ลูกค้าสั่งทำส่งมาทำจากทางไปรษณีย์นะคะพร้อมส่งกลับให้กับลูกค้าวันนี้ค่ะ ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงตั้งอยู่หน้าตลาดสดไอยราหลังตลาดไทยปทุมธานีแค่นี้เองนะคะปักหมุดทักแชทหาซอหรือผ่าน Google Map นะคะได้ที่ลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok หรือสอบถามน้องๆแอดมินมาได้นะคะที่แอปฟ้าหรือแอปเขียวมาส่งมาใช้บริการกันนะคะ